สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย ถล่มทีมชาติบรูไนไป 13-0 ประเดิมศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน ทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ทีมอันดับ 20 ของโลก พบกับทีมชาติบรูไน ทีมอันดับ 130 ของโลก วันที่ 2 เมษายน เวลา 17 นาฬิกา ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT HD และ T-Sport 7 ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทย ถล่มทีมชาติบรูไนไป 13-0 เก็บ 3 แต้มแรกในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ได้สำเร็จ โดยในนัดถัดไปวันที่ 3 เมษายน 2565 ไทยพบกับกัมพูชา เวลา 17 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT HD และ T-Sport 7 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย ถล่มทีมชาติบรูไนไป 13-0 ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวอาเซียน ในเพจฟุตบอลอาเซียนกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า มันเป็นเรื่องปกติหรือไม่ ที่สกอร์ของฟุตซอลจะเป็นเลข 2 หลัก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ทีมไทยอยู่ในระดับ World Cup แล้ว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เก่งมากเลยไทยแลนด์จากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ หวังว่าอินโดนีเซียจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ในนัดชิงชนะเลิศนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยเป็นแชมป์แน่นอน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียครับ นี่มันแบดมินตันเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า มือโปรปะทะมือใหม่ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ เวียดนามไม่ได้สนใจฟุตซอลมากนัก ไม่มีอะไรต้องไปหัวเราะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวสั้นๆว่า สังหารหมู่ชัดๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ พวกคุณได้ใช้แม่ไม้มวยไทยไหม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เป็นอีกหนึ่งวันธรรมดาของฟุตซอลทีมชาติไทย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวลาวครับ ลาวไม่มีทีมฟุตซอลหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ฟุตซอลไทยอยู่ในระดับ World Class แล้ว ดังนั้นไม่ต้องพูดอะไรมากมาย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ไทยแลนด์คือเบอร์หนึ่ง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ว้าว โชคดีนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ น่าทึ่งมาก คุณคือครูที่ดีสำหรับชาติอื่นๆในอาเซียน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยแข็งแกร่งมาก หวังว่าพวกเราจะสามารถโค่นล้มพวกเขาได้นะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ หวังว่าในปีนี้ อินโดนีเซียจะได้เป็นแชมป์ฟุตซอลอาเซียนนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เข้มแข็งเอาไว้นะ เพื่อนบ้านของฉัน พวกเราจะสนับสนุนพวกคุณเสมอนะบรูไน จากมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ รักษาสปิริตเอาไว้นะบรูไน จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมฟุตซอลไทยคือทีมระดับ World Class พวกเรายังคงต้องเรียนรู้อีกมากมายจากประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ นี่มันคือรายการ Thailand Futsal Cup เพราะว่าแชมป์มักจะตกเป็นของทีมชาติไทยเสมอ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า บรูไนช่างน่าสงสาร ส่วนไทยก็ช่างโหดร้าย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวคล้ายๆกันว่า มันช่างโหดร้าย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ในเพจฟุตบอลมาเลเซียกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า มาเลเซียจะสามารถยิงประตูทีมบรูไนได้ 13 ประตูเท่ากับทีมไทยหรือไม่ มุมมองท่านต่อมาครับ โดยปกติแล้วถ้าเจอกับทีมไทยก็ไม่น่ารอดอยู่แล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยอาละวาดแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลุยไปเลยไทยแลนด์แชมเปี้ยน จากมาเลเซีย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า น่าจะเป็นทีมไทยกับเวียดนามที่ได้เข้าชิงชนะเลิศ เพราะว่าทั้งคู่อยู่ในระดับฟุตซอลเวิลด์คัพแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ แม้แต่กัมพูชายังยากที่จะเอาชนะได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมคิดว่า มันคงจะยอดเยี่ยมมาก ถ้าหากสามารถก้าวเข้าสู่ระดับถัดไปได้ เมื่อเปรียบเทียบกับทีมไทย ซึ่งมีลีกฟุตซอลอาชีพแล้ว พวกเรายังคงห่างไกลนัก มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยยังคงแข็งแกร่งเสมอ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า กัมพูชาเกือบจะเทียบเท่ากับมาเลเซียแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ต้องรีบแก้ไขแนวรับโดยด่วน ก่อนเกมสำคัญที่จะพบกับอินโดนีเซีย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันยากที่จะเปรียบเทียบกับทีมไทย พวกเขาคือเบอร์ 2 ของเอเชีย รองจากอิหร่าน เข้าไปเล่นฟุตซอลเวิลด์คัพหลายสมัยแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่ามาเลเซีย จะถล่มบรูไนได้ 20-0 นะ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จงไปเรียนรู้จากประเทศไทยให้เยอะๆนะ มุมมองท่านต่อมาครับ เคยเอาชนะมาได้ 10-0 แต่ตอนนี้กลายเป็น 7-6 มาเลเซียอ่อนลง หรือว่ากัมพูชาแข็งแกร่งขึ้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อีก 1-2 ปี มาเลเซียคงจะอยู่ต่ำกว่าลาว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แม้แต่กัมพูชา ก็สามารถยิงได้ถึง 6 ประตู ผู้รักษาประตูของมาเลเซียอ่อนจัง ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ในเพจฟุตบอลอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ทีมไทยได้แชมป์ทุกสมัย ไม่แปลกใจเลยที่จะยิงได้แบบนั้น มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยช่างโหดร้าย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า นี่มันสกอร์อะไรเนี่ย 13-0 ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยคือบอส ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สำหรับทีมไทยไม่ค่อยแปลกใจนะ แต่คู่ของมาเลเซียกับกัมพูชามันสนุกมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ สำหรับทีมไทย ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรเลย พวกเขาเข้าไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า การมี mindset ที่ดีและมีวุฒิภาวะ ทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้า มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือฟุตซอล ประเทศไทยนั้นเก่งหมดเลย ยิ่งไปกว่านั้น แบดมินตันก็กำลังพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวเอาไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ โดยเขากล่าวว่า ประเทศไทยคือราชาแห่งฟุตซอลอาเซียนอย่างแท้จริง ตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขันมาในปี 2001 ทีมชาติไทยได้แชมป์ทั้งหมด 15 สมัย มีเพียงทีมเดียวที่เคยได้แชมป์นอกเหนือจากทีมไทย นั่นก็คืออินโดนีเซียในปี 2010 ซึ่งในปีนั้น ทีมไทยไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยเหตุผลบางประการ และนี่คือผลการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศในแต่ละปี ปี 2001 ไทย 12-1 สิงคโปร์ ปี 2003 ไทย 4-0 มาเลเซีย ปี 2005 ไทย 5-1 มาเลเซีย ปี 2006 ไทย 13 อินโดนีเซีย ปี 2007 ไทย 7-1 ออสเตรเลีย ปี 2008 ไทย 5-1 อินโดนีเซีย ปี 2009 ไทย 4-1 เวียดนาม ปี 2010 อินโดนีเซีย 5-0 มาเลเซีย ปี 2011 การแข่งขันถูกยกเลิก ปี 2012 ไทย 9-4 เวียดนาม ปี 2013 ไทย 2-1 ออสเตรเลีย ปี 2014 ไทย 6-0 ออสเตรเลีย ปี 2015 ไทย 5-3 ออสเตรเลีย ปี 2016 ไทย 8-1 เมียนมา ปี 2017 ไทย 4-3 มาเลเซีย ปี 2018 ไทย 4-2 มาเลเซีย ปี 2019 ไทย 5-0 อินโดนีเซีย นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยถล่มทีมชาติบรูไนไป 13-0 ประเดิมศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมพี่เจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ